สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้ว bew protogen ครับผม วันนี้มาเกมอะไรเนี่ย Dream Park Welcome to Dream Park โอเค ทีนี้เราจะต้อง สร้างสวนสนุกกัน พุทธทีครับ ทีนี้เราจะต้องทำทางเข้า แล้วก็ต้องทำทางออก ทีนี้เราจะต้องทำทางเดินใช่ไหม อ๋อ ต้องทำอันนี้ เขาให้เราซื้อไหน นี่ โอเค เลือกสีได้ แต่แพงขึ้น ครับ เรียบร้อย โพสต์พาร์ทเมนู อ๋อ โอเค Open คือ soft drink ทำไม soft drink มันเล็กจัง นี่ ตัวเราก็นั่งได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับการสร้างสวนสนุกเป็นอย่างยิ่ง รู้สึกว่านี้จะหมดละ เราต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สร้างทาง เขาเรียกอะไรนะ สร้างสวนสนุกของเรากันเถอะ ครั้งแรกสำหรับผมนะฮะ ใครมาหานู่นแล้วนะ โอเค นี้เราต้องสร้างทาง เดิน คิดก่อนนะ คิดก่อน ตังมีเท่าไหร่เนี่ย มองหาตังก่อน อ๋อ ผมเจอละ อ๋อ ผมมี 9,000 กว่า โอ้ สวนสนุกใครนะย้ายใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่สะใจไปเลยนะ สีทัชแคนเราจะต้องพาร์ท อ๋อ <laughs> เขาต้องการห้องน้ำเว้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ Refreshing Other Stealth Which has Dino Restroom เนี่ยเจอละ Restroom เข้าลึกๆหน่อย สร้างไว้2ห้อง ทีนี้เราจะต้องสร้างทางเดินให้คนเขาไป จะมีด้วย ห้องน้ำมาได้เจอ หิวข้าว ทำอย่างกระตังจะเยอะมาก เป็นไฟ ทำเป็นร้านค้าเลยดีกว่า นี่ ก็ไอติม มูฟได้ไหม มูฟออกก่อน ไอติม แบบนี้ ข้างทางเดิน วี วี ใหญ่ไป คริสตัลเหรอใหญ่ไปมาก เพราะ NPC เขาจะเดินตามทางเดินเท่านั้นเท่าที่ผมทราบนะ นี้เราก็จะ ตั้งต้นไม้ ตกแต่ง ให้มาดูหน้าเดินหน่อย โอเค testing เสร็จใช่ไหม ทีนี้เราก็จะปิด Open ไป เปิดไป เข้าตรง เดี๋ยว ไปคนเดียวเลยเหรอ โอ้ โห งั้นน่ารักตรงมันมองได้นี่แหละ มันจะดิ่งลงใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอโหผมคิดว่าหอปราบเซียนแบบ ตบตุบ ลงไปไม่ใช่เหรอ เศร้าใจอ่ะ ใช่เศร้าใจ มันเป็นหอเหมือนแบบ <laughs> หอมันเด็กๆค่อยๆลง แล้ว <laughs> พอตัวเราเหลือตัวเล็กนิดเดียวนี่อะไร ฮะ อ๋อจะไม่ใช่ที่กวาดขยะ <laughs> โอ้ มีหลายเครื่องนะเนี่ย ดูน่าสนใจเออนี่ไงไอหอเนี่ย หอปราบเซียน มีไวกิ้งด้วยแต่ตังผมมีแค่5,000เฟสลิงเหรอ เงิน drop tower เดี๋ยวนะก่อนสร้างทาง เปิดโหมด test ไปก่อนเลยจ้า ยี่ห้า test ผ่านแล้ว test ผ่านแล้ว open ไปเลย ใจไม่พอเหรอ มา ฉันใจก่อนเลย protogen บอก เอาหนูมาทำอะไร อ๋อ อันนี้แหละของจริง อันนั้นมันเด็กๆ <laughs> ดูซิว่า drop tower ของจริงเป็นยังไง โอ้โห แค่นี้ อาจเป็นเพราะว่ามันเตี้ยแล้วมั้ง ตังค์ผมเหลืออยู่แค่นี้ เก็ตมันนี่ ซื้อแล้วฉันไม่ใช้ตังค์โว้ย ขยะเยอะจริงๆเลย โอ้ protogen ผมมันกลายเป็นที่ถูพื้นไปแล้ว โหเพลงนี้ใช้ได้เลยเนี่ย You spin me right round maybe right round <laughs> Like a record baby right round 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 You spin me right round <laughs> Maybe right round like a record baby right round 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 <laughs> โอ้ยขยะเยอะจริงเว้ย ไฟล่อ มูฟได้ไหม ไม่งั้นคนมันต่อแถวรอไม่ได้ S เอาอีกแล้ว You spin me right round maybe right round like a record baby right round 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 <laughs> เปิดทำการแล้วจ้า เงินจะหมดแล้วจ้า เงินจะหมดแล้วจ้า มันมาไวไปไวมาเร็วเกมเร็วจริงๆเลย โอเคผมนั่งรอตังค์อยู่พักใหญ่ๆถึงจะได้ 16,000 นะ <laughs> ซะผมเมื่อยเลย Me you love me เพลงไม่มีเพลง โอเค เราจะเริ่มสร้าง นี่เลย สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องจำได้ Give me you love me ไปเลย เอสก่อน แล้วเราก็สร้างทาง ตกแต่งใจเย็นๆนะผมเงียบไปนี่คือผมคิด <laughs> นึกก่อนนะครับว่าตรงนี้เราจะวางอะไรเข้าไปดี อาจจะมีร้าน ของกินอยู่บ้าง ป๊อปคอร์น แล้วก็คิดถึงทางเดิน เป็นทางกว้างหน่อย แล้วก็อันนี้ก็ทำงี้ What ทีเดียวตังค์หมดเลยครับท่านผู้ชมไม่ได้มอง อ้าว สิ่งที่ผมรอมาเนี่ย หมดจ้าตังค์หมด เรา อ๋อ เปิดไป เรามีตังค์ครับเรามีตังค์แล้ว ค่อยๆเติมไปนะครับค่อยๆเติมไป ตอนแรก มีแค่ตรงกลางเนี่ยครับแล้วก็มีถ้วยชาม <laughs> แค่2อันนี่ผมเพิ่มสปอยเลอร์ผมเพิ่มร้านค้าแล้วครับโปรยคาร์บอนร้านค้าเอาลืมใส่ถังขยะ ไม่เอาอีกแล้วฉันนี่ลำบากใจจริงๆ search กัน search กันกิน อ่ะ พอไม่มีถังขยะคนก็ทิ้งขยะกัน เดี๋ยว มีเสาไฟแล้ว มันเลือกได้แค่อย่างเดียวนะ แล้วผมก็ต้องทำเหมือนเดิม You spin me right round maybe right round like a record baby right round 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 You spin me right round maybe right round <laughs> like a record baby right round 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 You spin me right round maybe right round <laughs> like a record baby right ว้าว ลบถังขยะทางนี้ออก มืดมากเดี๋ยวต้องเติมไฟเข้าไปหน่อยนะ ผมไม่ชอบอะไรที่มันมืดมืด นี่ ใส่เข้าไป เราเอาไฟมาติดไล่ไล่ไล่ ไม่งั้นมันมืดตื้อๆครับ มีเบนช์หรือมีอะไรสักอย่างบ้างไหม Seed Seed มี seed ไหม ไม่ใช่ seed เป็นสาร seed นะไม่ใช่ seed นะ อย่าเข้าใจไม่ใช่พระเจ้านะ <laughs> ผมไม่ได้ต้องการเรียกพระเจ้า เออเนี่ย seed ดูดีขึ้นเยอะ ต้องใจเย็นๆนะครับเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่รู้สึกว่าซี่ขวาเนี่ยยังดูโล่งๆนะอาจจะต้องเติม เดี๋ยวที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นต้นไม้พวกนี้บางทีผมอาจจะเอารถไฟ รางรถไฟวิ่งผ่านไปนะ การทำสวนสนุกจำเป็นจะต้องมี เนี่ยมันจะมีราง roller coaster มีโอ้ย มันต้อง unlock ก่อน one design อ๋อ I need more money มีแต่ของแพงๆ อ้า Please I need money. Oh hell no. I need money. I need money. I need money. Money money. ใครมาเยี่ยมบ้าน ใครมาเยี่ยมบ้านผม โอเค เอาเป็นว่า วันนี้ผมขอต่อเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทริปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part ต่อไปของ Theme Park Tycoon ด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้ผม bew protogen และ Kawaii protogen ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ